สวัสดีครับ ผมหมอกอล์ฟนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูล แพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมครับ ยาแก้แพ้มี สอง ประเภทใหญ่ๆนะครับ ประเภทแรกก็คือรับประทานแล้วง่วงครับ กับประเภทที่สองครับ รับประทานแล้วไม่ง่วงครับ เมื่อไหร่นะครับถึงจำเป็นต้องกินยาแก้แพ้นะครับ ก็คือเมื่อเรามีอาการของภูมิแพ้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกไหลไอจามนะครับ มีผื่นคันขอบตาเคืองนะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนเป็นเรื่องของลมพิษนะครับ หรือว่าท้องเสียแพ้อาหารนะครับ อันนี้ผมว่ามีภูมิแพ้ก็ต้องกินยาแก้แพ้แล้วล่ะครับ แต่การรับประทานยาแก้แพ้ต่อกันนานๆเนี่ยก็มีผลข้างเคียงหรืออันตรายเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ยาแก้แพ้ชนิดที่ง่วงเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะมีอาการปากแห้ง คอแห้งนะครับ หรือว่าเรื่องของปัสสาวะคั่งนะครับ ท้องผูกนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวบวม อันนี้ก็เป็นผลข้างเคียงได้แต่อ้วนไม่เกี่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่กินยาแก้แพ้ชนิดที่ไม่ง่วงเนี่ยอาการพวกนี้ก็อาจจะลดลงหน่อยนะครับ อีกอันนึงครับสำหรับคนที่กินยาแก้แพ้เรื้อรังไปนานๆ โดยเฉพาะยาแก้แพ้ชนิดที่ง่วงนะครับ อาจจะทำให้ความดันลูกตาสูงและเกิดต้อหินได้ด้วยนะครับ ส่วนดื้อยาหรือไม่ดื้อยานั้นเราเองนั่นแหละครับที่ดื้อครับ ถ้าเรายังไม่ยอมหลีกเลี่ยงนะครับ สิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดภูมิแพ้รับประทานไปเรื่อยๆ สักวันครับ ยาเดิมที่เคยออกฤทธิ์ได้ เมื่อมีสิ่งกระตุ้นมากเกินไป ยาก็ช่วยไม่ไหว สุดท้ายยาออกฤทธิ์ไม่ได้ ก็กลายเป็นดื้อยานั่นเองครับ ถ้าจำเป็นต้องกินยาแก้แพ้ติดต่อกันนานๆ บางคนจะเคยได้ยินว่ากินยาแก้แพ้วันละเม็ดตอนเช้าเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันที่ดีที่สุดของเราก็คือการสวมผ้าปิดจมูกครับ ลองเปลี่ยนจากการกินยาครับเป็นสวมผ้าปิดจมูกดูสิครับ ถ้าสวมได้นะครับอาจจะลดการกินยานะครับทำให้ตับไตของเราสมบูรณ์มากขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทำงานหนักก็ได้นะครับ สำหรับการรับประทานยาแก้แพ้บางคนถามว่าหาซื้อกินเองได้หรือไม่นะครับ แน่นอนครับยาแก้แพ้เนี่ยมีขายอยู่ที่ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ การรับประทานยาต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ ระวังผลข้างเคียง แล้วก็ปรึกษาหมอซะหน่อยก็ดีนะครับ ว่าฉันกินยานี้มานานแล้วเจาะเลือดดูค่าตับค่าไตดูซะหน่อย ว่ามันมีผลต่อตับไตขนาดไหน และที่สำคัญทำไมถึงยังไม่หาย ไปซื้อมาร์กมาสวมไว้ดีกว่าไหมครับ ยาแก้แพ้เนี่ยนะครับควรทานอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดเป็นยาแก้แพ้ชนิดที่ง่วงนะครับ เราต้องรับประทานอาจจะวันละหลายครั้งหลังอาหารนะครับ แล้วแต่นะครับว่ามื้อนี้ยังเป็นอยู่ไหม ถ้ามื้อไหนไม่เป็นก็ไม่ต้องทานนะครับ ส่วนยาแก้แพ้ชนิดที่ไม่ง่วงครับ แค่หนึ่งเม็ดหลังอาหารวันละครั้ง มื้อเช้าก็ได้ มื้อเย็นก็ได้ แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราเกิดอาการเลยครับ